ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไร จะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงศรีวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณแม่ศิริลักษณ์ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับ
เราเนี่ยเคยมีโอกาสได้เจอน้องแนทไปแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยได้เจอคุณแม่เลยนะครับผมนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับคือตอนนี้คุณแม่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรง 100% คุณแม่ไปประสบอุบัติเหตุมาไปโดนอะไรยังไงมาครับคุณแม่ครับ
ขับรถค่ะ
ขับรถ
ชนสะพาน
โหแล้วในช่วงที่ชนนี่คือเมื่อ2 เดือนที่แล้วเอง
ใช่ค่ะ
ก็คือในช่วงที่น้องแนทกำลังประกวดอยู่เลย
เข้ารอบ final
แล้วตอนนั้นเนี่ยอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยคุณแม่เป็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
ก็มีขาหัก
ครับ
แล้วก็ตรงมือเนี่ยค่ะ
โอ
แล้วก็ตรงกรามหัก
้ กรามหักเลยเหรอแม่แล้วแม่จะเชียร์ยังไงตอนนั้นแม่ยังเพิ่งผ่ากรามไปเองอ่ะแล้วเขากรี๊ดกันแม่กรี๊ดยังไงแม่ชูไม้อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนั้น จำได้ว่าเขาจะมีเบรกเนาะเขาจะมีเบรกแต่เราต้องเอาขาขึ้นมาพาดตรง
ครับ อ๋อเพราะว่า
มันปวด
เราใส่เราผ่าตัดมาด้วยใช่ไหมฮะ
<coughs> มันจะปวด
ครับ
แต่ตอนรอบจะกดนี่ลืมเอาขาขึ้นเลยก็
มันดีใจอะแม่นะและตอนที่ได้รู้ว่าน้องแนทเนี่ยเป็นแชมป์
ใช่ค่ะ
The Voice Kids ซีซั่นที่ 5 แม่ภูมิใจลูกคนนี้ขนาดไหนครับ
ก็ ภูมิใจมาก
หลายๆท่านอาจจะรู้กันแล้วคุณผู้ชมบางท่านที่ไม่เคยทราบก็คือเงินรางวัลนะฮะที่น้องแนทได้มาก็คือ1 ล้านบาทใช่ไหมครับ
ครับ
น้องแนทให้คุณแม่ทั้งหมดเลยรู้สึกไงบ้างแม่
ก็ดีใจค่ะว่าปกติเขาก็ทำงานตอนที่อยู่ม.1
ครับ
พาเขาไปร้องเพลงร้านอาหาร
ครับ
ตอนนั้นร้อง2 ล้าน
ได้2 ล้านเลยเหรอครับแม่
ไม่ใช่ค่ะไปร้อง
เล่น 2
อ๋
ไปเล่นอยู่
ล้านครับ
อ
2 ล้าน
<laughs> เล่น 2 ล้าน
เราเล่นนะแม่นะให้ตังค์ให้สนุกกับแม่นะ
<laughs> ก็พาขับรถไปตลอดเขาก็ทำงานมาตั้งแต่อยู่ม.1
ครับ
แล้วค่ะก็เงินเดือนอะไรเขาก็ให้แม่หมดเขาทำงานก็ให้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แนทพี่ถามนิดนึง
ครับ
เงินได้รับมาตั้ง1 ล้านน่ะไม่คิดจะเจียดสักแสนไปซื้อของเล่นหรือไปซื้อกีตาร์แพงๆไม่มีในหัวแล้วเลยเหรอ
ก็อยากได้อยู่ครับแต่ต้องขอแม่เอาครับ
อ๋อ
ดีกว่า
เงินก้อนให้แม่ไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะใช้อะไรทีหลังเนี่ยก็ค่อยมาบอกกับคุณแม่เอาค่อยมาเบิกกันทีหลังแต่ในเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความสนใจส่วนตัวของน้องแนทเขาเองแต่ในเรื่องของการร้องเพลงการเล่นดนตรีเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนผลักดันเราเลยใช่ไหมแนท
ครับ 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 ต้องเริ่มจากตอนนั้นผมยังเด็กนะแม่จะเล่นเพลง ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเล่นเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
เพลงน้าแอดคาราบาวเล่น
โห
เพลงน้าหงาแม่จะเป็นคนเล่นแม่เล่นกีตาร์
ฮะแนทจะร้อง
ผมจะเป็นคนไปร้องเพลงครับ
อ๋อไปด้วยกันอย่างนี้
แต่ตอนนั้นผมเล่นกีตาร์ไม่เป็น ครับแล้วมันเท่ดี
อ่า
แต่ผมก็ เลยอยากจะลองไปฝึกเล่นนะครับฝึกเล่นอะไรจากนั้นก็ ขอแม่ให้ซื้อกีตาร์ตัวละ900กว่าบาท
900นั่นคือกีตาร์ตัวแรกที่คุณแม่ซื้อให้
ตัวเล็กๆครับแผ่น
ตัวเล็ก
ตอนนั้นกี่ขวบน้องแนท
ๆป.3
ป.3 ครับ
ป .3 เองเหรอฮะเพราะฉะนั้นคุณแม่นี่คือเหมือนเป็นไอดอลเลยก็ว่าได้นะ
ครับ
ภูมิใจอะไรในลูกคนนี้ครับคุณแม่
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาจะชอบเล่นดนตรีขนาดนี้อยากให้เขาเป็นนายร้อยเป็นข้าราชการเหมือนเราอย่างนี้นะคะ
ครับ อ๋อก็ไปคนละทางเลยนะ
ใช่ค่ะแต่พอเขาเริ่มอยู่ป.5
ฮะ
ป.6 เคยไปเห็นเขาร้องเพลงวันคริสต์มาส
ครับ
จากนั้นพอจบป.6 ปุ๊บเขาก็มาสอบเรียนต่อโรงเรียนในเมือง
ครับ
อุดรพิทยานุกูลตอนนั้นก็เริ่มเปิดหมวกคือแบบพอเล่นเป็นแล้วก็อยากมีที่เล่นอย่างนี้นะคะ
โห ฮะฮะ
แต่เรายังไม่มีที่เล่นในตอนนั้นไง
นี่เด็กๆเนี่ยเปิดหมวกเล่นดนตรีแล้วเหรอฮะ
จำได้ว่าไปเปิดหมวกครั้งแรกอยู่ถนนคนเดินกุมภาวาวันนั้นได้ตังค์มากี่บาท500
ครับ
กว่าบาทดีใจมากพอจากนั้นก็เริ่มไปเปิดหมวกตรงนั้นตรงนี้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะแถวยูดีทาวน์ถนนคนเดินอุดรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ มารายการอะไรนะดันดาราใช่ป่ะ
ดันดารา
อ่า
ดันดาราก็
ครับ
ค่ะ พอชนะดันดาราปุ๊บก็ไปเล่นที่ร้านอาหารคีตกวี
ครับ ครับ
ค่ะนั้นก็เล่นคีตกวีเล่นละครเพลงแล้วก็ไปตามงานต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม ฟังดูจริงๆแล้วเป็นคุณแม่คุณลูกที่ตัวติดกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะไปไหนไปด้วยกันนะฮะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลามากและถ้าวันพิเศษอย่างวันแม่ล่ะปกติมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษกันบ้างไหมฮะ
ก็ แม่ไปทำบุญ
ครับ
ครับแล้วก็ไหว้แม่
ให้แม่กลับบ้านไปไหว้ยายอะไรเงี้ย
อืม นี่เป็นประจำทุกปีเลยใช่ไหมแม่
ไปไหว้ยาย ครับ แล้วก็
นะครับ
ล้างเท้าให้แม่
โอ้น่ารักมาก หลังจากที่ลูกคนนี้เนี่ยทำให้แม่มาด้วยกันเป็นแชมป์ The Voice Kids มาแล้วซีซั่นที่ 5 อยากได้อะไรจากเขาอีกไหมคุณแม่
ก็ อยากให้เขาเป็นเด็กดี
ครับ
ของแม่ของ ครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนดีของสังคมแล้วก็ร้องเพลงให้คนดูฟังเราแล้วเขามีความสุขทุกครั้งที่เขาได้ฟังเรา
ฮะ ครับ ครับ เอางี้ดีกว่า ในเมื่อวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันแม่แล้ว
ครับ
แนทมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่บ้างในวันแม่แห่งชาติปีนี้ครับ เปิดโอกาสเต็มที่เลย
ก็จะบอกว่า ผม รักแม่นะครับ ก็ ยังเป็น ลูกคนที่ดีนะครับ ตลอดไม่ทะเลทลายไม่เกเร
ครับ
ครับ
คุณแม่อยากจะให้ศีลให้พรอะไรคุณแม่วันนี้พิเศษมากๆนะครับ น้องแนทครับ
ครับ
เราไม่ได้ว่าพูดกันเดียววันนี้มีพวงมาลัยสวยๆนะให้คุณแนทเนี่ยมอบให้กับคุณแม่ด้วย
อ๋อ โอเคครับ
ก็ ให้แนท เป็นเด็กดีแล้วก็ร้องเพลงให้คนดูฟังเราแล้วเขารู้สึก มีความสุขแล้วก็เป็นคนดีของสังคมผลิตงานออกมาสู่สังคม ค่ะให้คนดูมีความสุขทุกครั้งที่เขาได้ดูได้ชื่นชมผลงานของเรานะคะ
น่ารักมากๆนะครับผมก็เป็นความพิเศษนะฮะหรือว่าความรู้สึกดีๆที่คุณแม่คุณลูกคู่นี้เนี่ยเขามีให้กันแล้ววันนี้แนทเห็นว่าจะมีเพลงพิเศษเล่นให้กับคุณแม่ให้คุณแม่ได้ฟังด้วยคือเพลงอะไรยังไง
ครับ ที่จริงเพลงนี้แม่ชอบนะครับแล้วเคยร้องด้วยกัน
ครับ เพลงที่พูดถึงนี่คือเพลง
เต็มใจให้ครับ
เต็มใจให้ฤทธิพรอินสว่างเป็นคนแต่งนะ
อิสระ
ทำไมแม่ถึงชอบเพลงนี้ครับเป็นพิเศษ
มันความหมายดีค่ะ
ครับแล้ววันนี้เพลงนี้นะฮะน้องแนทก็จะมาเล่นให้กับคุณแม่ได้ฟังกันสดๆเลยในรายการของเรานะครับปิดท้ายเบรกนี้กันไปเลยแล้วเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมานะฮะน้องแพรและพี่เอกกี้จะกลับมาอยู่กับเรากับ Active Hashtag ร้อนดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่เดี๋ยวกลับมาคุยกันแต่ว่าตอนนี้ฟังเพลงเพราะๆจากน้องแนทดีกว่ามา
ฉันรู้ ควรรักเธอ อย่างไร เพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรักเธอเพราะใจ อยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อครอบครอง ไม่เคยร้องขอรักต่อ ไม่เคยร้องขอสิ่งใด เพียงเธอรับรู้มีฉันคอยห่วงใย แค่นั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจ ไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่างเต็มใจ ให้เธอ